ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก และอีกประเด็นหนึ่งจำได้ไหม นะครับจำได้ไหมเทวดารับสวยหมื่นล้าน เทวดารับสวยหมื่นล้าน อันเนี้ยที่ผมกล้าพูดชื่อเขาเหตุผลเพราะอะไรเพราะเพราะข่าวลงว่าพลตำรวจตรีอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งอ่าเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยผมไปกล่าวหาเขาผมไปโจมตีเขาผมไม่เคยกล่าวหาใครและผมไม่เคยโจมตีใครแต่ผมเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาวิเคราะห์นะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชกเผยว่ากรณีบุคคลหนึ่งกล่าวอ้างว่าหนึ่งในสิบแปดบอสดิไอคอน ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปเป็นเงินดิจิตอลหรือเงินคริปโตขอชี้แจงว่าบุคคลดังกล่าวที่มามากับนายเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดได้มีการสอบสวนไปแล้วบุคคลดังกล่าวสารภาพแล้วว่าข้อมูลมั่ว ไม่มีที่มาเป็นการอุปโลกขึ้นมาโดยอ้างว่าเป็นการถามจากเพื่อนและเสิร์ชหาในเว็บไซต์โดยที่ไม่มีข้อเท็จจริงทำให้เกิดความเสียหายต่อองค์กรที่พาดพิงถึง ทั้งนี้จะต้องพิจารณาและประชุมหารือจะต้องดำเนินการทางกฎหมายถึงขั้นไหนอย่างไรและส่วนนายเอกภพจะโดนด้วยหรือไม่ก็ต้องพิจารณากันอีกที นับข่าว พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก โอเคไหมชัดเจนไหม พวกออกตัวแรงเอาให้หมดคนที่พาตัวดีนะครับต้องเล่นเสียหายนะครับสวัสดีครับท่านนักรบนะครับวิจารณ์ให้รายละเอียดดีมากครับนะครับนี่แหละครับผมถึงได้บอกว่าวันนี้นะครับเรื่องดิไอคอนเนี่ย มันบานปลายมันเป็นการตีฟูมันเป็นการทำให้แบบเฮ้ยคดีธรรมดานะกลายเป็นโอ้โหคดีอลังการยอดขายหลักแสนล้านมีเทวดาอยู่หนุนหลังโอ้โหเป็นนักการเมืองใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้จริงๆผมพูดตั้งแต่ทีแรกถ้าใครติดตามผมนะผมบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มี และบางคนก็ยังมาด่าผมเลยแม้กระทั่งว่าล่าสุดนี้ก็ยังเอาข้อมูลมาทำไมจะไม่จะไม่ได้หลักแสนล้านเอาข้อมูลมาให้ผมดูว่ามันเป็นหลักแสนล้านยังไง ไอ้คนที่เอาข้อมูลมาให้ผมดูอ่ะ ก็มั่ว ก็มั่ว เพราะมันไม่รู้แผนการตลาดมันไม่รู้อะไรเลยแต่มันมั่วเอาไง อัจฉริยะมาวันนี้พูดเรื่องอะไรคุณอัจฉริยะ มาแจ้งมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับสคบ ที่ไม่ถอนใบอนุญาต นะครับการตลาดแบบตรง ของบริษัทดิไอคอน และรู้สึกว่าจะบอกว่านะครับเอาเอาผิดเจ้าหน้าที่สคบที่อนุญาตให้บริษัทดิไอคอนได้ใบอนุญาตตลาดแบบตรง ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับสคบไม่ได้ผิดนะครับสคบที่ออกใบอนุญาตให้ไม่ได้ผิดครับ เพราะอะไรครับเพราะตามกฎหมาย ถ้าคุณทำตามกฎหมายมีการยื่นร้องขอครบตามเอกสารครบทุกอย่างครบเป็นไปตามมาตรฐานภายในหกสิบวันต้องออกใบอนุญาตให้ครับ แต่การออกใบอนุญาตให้แล้วเขาจะไปทำผิดกฎหมายทำนอกเหนือนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งกับการออกใบอนุญาตการออกใบอนุญาตถ้าคุณให้เอกสารครบหลักฐานครบทุกอย่างครบชี้แจงได้ที่มาของสินค้าชี้แจงที่แผนการตลาดชี้แจงผลการตอบตอบแทนแล้วมันไม่เกินที่กฎหมายกำหนด เมื่อครบเอกสารครบหมดทุกอย่างแล้วภายในหกสิบวันสคบต้อง ออกใบอนุญาตให้มันเป็นเรื่องปกติครับ มันคือเรื่องปกติ นะ อย่างที่ผมบอกเราว่ากันไปตามกฎหมายตอนนี้เราดูไปผมถึงได้บอกว่าดิไอคอนมันตีฟูเกินไปโอ้โหมันอลังการเกินไปโอ้โหชูกันโอ้โหกลายเป็นแบบโอ้โห นะเป็นเรื่องใหญ่โตแล้วก็เลยเรื่องของอะไรพระวอนะครับ ลากกันไปจนถึงไหนครับสถานปฏิบัติธรรมของพระวอดูวัดของพระวอบอกว่าลุกป่าลุกที่ป่าไม้อะไร ล่าสุดเข้าไปตรวจสอบแล้วไม่ได้มีการลุกครับ ทำถูกต้องทุกอย่างตามไหมนี่อ้าวแล้วยังไงล่ะครับ พระวอโดนด่าว่าลุกป่าไปแล้ว สังคมตาหน้าไปแล้วว่าพระวอบุกรุกป่าสงวนไปแล้ว แล้วยังไงอะครับ แล้ววันนี้ออกมาตรวจสอบแล้ว แล้วยังไงอะครับ และไอ้คนที่ออกมาบอกว่าพระวอลุกป่ารับผิดชอบอะไรครับ รับผิดชอบอะไรบ้างครับ เงียบกิ๊บ
ไม่รู้ ไม่รู้
ตอนนี้เอ็ดเวนเจอร์ไปไหนหมดแล้วล่ะ นะครับพวกที่เห่าออกมาขอโทษยังยังเลยครับ คนที่แจ้งจะถูกดำเนินคดีไหม คนที่แจ้งจะถูกดำเนินคดีไหมก็ต้องถูกดำเนินคดีครับ นะครับ ชาวบ้านเขาเรียกพระวอค่ะฟ้องกลับได้ไหมเรื่องพระอาจารย์ฟ้องกลับได้ครับพวกทนายทั้งหลายเงียบกิ๊บตอนนี้เงียบกันหมดครับ แล้ววันนี้นะครับรายการโหนกระแสนะครับเขาก็บอกออกมาแล้วนะครับว่าเขานะครับไม่ได้ตัดสินเขาไม่ได้พิพากษาเขาไม่ได้ชี้นำแต่เขาพยายามจะนำเสนอ นะครับคำถามคือความรู้สึกของพวกคุณเอง ที่ผ่านมาโหนกระแสชี้นำ ทำให้บอสทั้งหลายผิดและบริษัทอ่าดิไอคอน ผิดหรือเปล่าคุณเป็นผู้ตัดสินใจเอาเองเพราะคุณเป็นคนดู แต่เขาจะแก้ตัวยังไงอันนั้นมันเรื่องของเขาแต่ที่คุณดูมาทั้งหมด คุณคิดยังไงผมคงไม่ไปตัดสินใจแทนคุณเพราะคุณนะตัดสินใจเองได้เพราะเขาก็บอกอยู่แล้วรายการโหนกระแสคุณหนุ่มบอกว่าประชาชนกินข้าวประชาชนฉลาดเพราะฉะนั้นประชาชนก็ดูกันเอาเองครับที่ผ่านมา เขาชี้นำหรือเปล่า <laughs> เขาชี้นำหรือเปล่าเขาตัดสินหรือเปล่าคนที่เขาเอามาทั้งหมดตัดสินหรือเปล่า อันนี้ทุกคนเป็นคนตัดสินเอาเองครับ เพราะเขาบอกแล้วไงเขาบอกวันนี้ไงประชาชนกินข้าว เออไม่จริงค่ะดูเหมือนยุแยงนะครับ เลิกดูแล้วค่ะรายการนี้อ้างว่ารายการไม่ใช่ศาลทำตามกระแสสังคมรายการตัวดีเลยสังคมโยนขี้ให้ประชาชนทุย <laughs> ก็ผมบอกแล้วไงเขาก็มีสิทธิ์ชี้แจงของเขาเขามีรายการของเขาถูกต้องไหมเขามีสิทธิ์พูดแต่ทุกคนเป็นคนดู นะครับคุณก็ตัดสินกันเอาเองนะครับจัดการกันเอาเองเพราะเพราะคุณมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ นะครับแต่อย่าไปด่าครอบครัวเขาอย่าไปด่าลูกเขาอย่าไปอะไรครับแต่วิพากษ์วิจารณ์นะครับการนำเสนอของเขาได้ครับนะครับวิพากษ์วิจารณ์การนำเสนอได้ครับแต่อย่าไปด่าลูกเขาอย่าไปด่าตัวเขาอย่าไปไอ้นี่เขาอะไรเงี้ยไปด่าครอบครัวเขาอันนี้ ไม่ใช่แต่เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของเขาสิ่งที่เขานำเสนออันนี้เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้หมดครับ นะครับอ่า ไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญค่ะนะถูกต้องนะครับผมผมเนี่ยก็ผมถึงได้บอกไงว่าเฮ้ย เลิกดูไม่ดูแล้วสำหรับผมเนี่ยผมเห็นป่าวว่าของผมเองอ่ะผมจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเอาข้อมูลของข่าวแล้วเอามาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมแต่เราไม่ได้ไปกล่าวหาใครเราไม่ได้ใส่ร้ายใครเราพูดกันถึงหลักของความเป็นจริง